ยะถาวาริวหา ปูราปริปุเรนติสาครังเทวเมวะอิโตทินังปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปันนรโสยถามณิโชตโสยถา
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผมนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะหนุ่มอาร์มคนเดิมผมมาอยู่ที่ ศาลปู่ฤาษี ตาไฟ แต่ว่าข้างหลังนี้เป็นศาลเก่าเป็นศาลเก่าปู่เนาะแต่ว่าไม่ได้มี อ่าเพื่อนอยู่แล้วแต่ว่าศาลใหม่เพิ่นศาลใหม่เพิ่นจะอยู่ตรงนู้นเพราะว่าผมได้มาสร้าง อ่ากับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกทุกท่านนี่แหละที่ได้มาร่วมทำบุญร่วมสร้างศาลใหม่ตรงนี้ด้วยกันนะครับ ก็วันนี้ผมมากับทางน้องน้ำ Channel กับทางมาวิน Channel แล้วก็ ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ ในวันนี้ก็มากันสี่ช่องนะครับได้ยินว่าน้องน้ำบอกว่า ไปจุดเลขธูปได้แปดสองเก้าหรือแปดสองหกหกสองนี่แหละ เลขมันออกหกหกสองเนาะถือว่าน้องน้องน้ำบอกว่าถือว่าเข้านะอ้าวเดี๋ยวงวดนี้ผมมาตามต่อกับทางน้องน้ำกับทางมาวินกับทางป้าต่อยนะครับว่างวดนี้มาขอ ปู่ฤาษีตาไฟเนี่ยของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับแต่ให้ท่านผู้ชมนี้ดูไว้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย วันนี้จะมาขอก็คือ น่าจะเป็นเลขธูปกับเลข ซี เอ็ม ซี สองอย่างพอ นอกนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปส่องดูว่าตามบริเวณรอบๆปู่ตะกอนปู่ฤาษีตาไฟเนี่ย เท่าที่ผมเคยปู่เคยโด่งดังขึ้นชื่อเรื่อง อ่าเลขหยักไย่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีหรือไม่มีเดี๋ยวผมจะดูเดินดูแล้วก็ไปกราบขอกราบไหว้บอกกล่าวปู่ก่อนนะครับผมท่านผู้ชมเนาะไปเดี๋ยวไปพบกับทางทีมงานนะครับผมนะไปโอเคครับ นะครับท่านผู้ชม นะครับน้องน้ำ พูดบอกกับกล้องได้เพิ่นพูดได้ โบ้ยพูด อืม หมุนส่วนทางโน้นก็ ปึ๊บ พุ่นเด้เห็นหมดเลย อ่าทั้งป้าต่อยทั้งน้องน้ำแล้วก็ทั้งมาวินนะ เดี๋ยวดูมาวินนะ ปึ๊บ ฝุ่นได้วนเอกทาฝุ่นเด้โอ้ยเนาะโอ้ยไปท่านผู้ชมครับนี่แหละครับการทำคลิปเนาะ ก็จะทำให้ท่านผู้ชมเห็นในการพูดคุยกันนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับทั้งทางช่องมาวินทางป้าต่อยทางน้องน้ำนะครับวันนี้ก็ เอารถ มาวินมาเนาะ เอารถมาวินมา ก็จะเป็นประมาณ ห้าหนึ่งห้าสามนะครับ อ่า ห้าหนึ่งห้าสามเดี๋ยวลองดูกัน
นี่ค่ะ
อ่าเบิ้งเบิ้งผู้ยังยังพันก่อน
ห้าหนึ่งห้าสาม โอ้ยบ่แม่นนั่นบ่แม่น เอฟ ซี ว่าเงาหรือว่า
ฮะ
อีหยังล่ะติ
บ่บ่แม่น
เออ
ไก่บ่ฮู้ว่าเอานึกว่าย่างหลังกล้องนะบ่แม่นมัวแต่กดโทรศัพท์อยู่เออ
นะเพิ่นเพิ่นก็บ่เห็น
ไป เอาบ่ เออนะครับ มากับสี่ช่องนะวันนี้ท่านผู้ชมบรรยากาศสบายสบาย สบายยังไงฟ้าครึ้มฝนที่ตกแหละครับ บักบกล้นปะฝนตก
ฝนสิตกบกบ่โลน
เออ
เพราะว่ามีต้นบกเนาะค่ะ
นี่ครับ
เอาห้อยหยังเพิ่นมาถามขอเลขกัน
ใส่
นี่ไหม
บ่แมนมั้งอาจสิแมนแต่ว่ากับบ่ฮู้ถ้ามีแป้งอาจสิแมน เดี๋ยวจะไปเบิ่งนะครับท่านผู้ชม ปู่ฤาษีตาไฟ เมื่อที่แล้วน้องน้ำมาจุดได้ นะครับ อืม แต่แต่มีคนมาจุดใส่กล้วยนะผมไม่รู้ว่าใครนะ เนี่ย แต่มีคนมาจุดใส่กล้วย แปดเก้าศูนย์ อืม นี่มีคนมาจุดใส่กล้วยแปดเก้าศูนย์นะครับ แต่ตรงนี้น่าจะพังไปเลย อ่าเออโอ้ย เสียนตำมือ
ไอ้อาม
ฮะ
นกอีหยังนี่
ยัง
อุ้ยบ่เห็นเด้ว่างั้น
มันไปเหยียบหรอบ่
บ่เอ้า
ฮะ
นี่ ลูกบ่วะลูกนกบ่
เฮ้ย
เอ้า
ท่านผู้ชม
ว่างั้นยางมาบ่เห็นเด้หันมานี่เห็น
เห็นหยัง
เห็นนกลูกนกบ่นี่
อืม
โอ้ยนกหัวขวน
นกหัวหัวหัวขวน
แม่นบ่
อืม
แม่นบ่
บ่แมนบ่แมน
ลูก ลูกมันเด้อนี่แม่
บ่ทีที่มันอันอันอันเจาะอันอันไม้แหมที่มันเจาะไม้เป็นโพรงเป็น
โอ้นกอีหยังเกาะ
นกหัวขวนแหม
นกหัวขวน
ที่มันเจาะปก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 แหม
มัน
มันเป็นหยัง
ตัวนั้นมันมันมันน่ะมันติดตัวใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเยอะต่อย
ลูกมันบ่นี่พ่อ
มองบ่หูว่าเป็นนกอย่างบุญไม่รู้ว่านกอะไรนะครับท่านผู้ชมนี่
โอ้ยลูกมันลูกมันลูกมัน
เอ้ยลูกมันลูกมัน
โอ
ลูกนก
้
ลูกนก
ลูกนกแม่น
นกหัวขวน
ลูกนกครับผม
เอ้าตกมาแต่ทางนี้บ่
ว่าแม่นมันตกมาแต่ทั้งนี่บ่
อ๋อเอาอย่างดีครับผู้ชม คือจังมันยังบ่ได้บันไดบิน
เออ
บ่
ลูกมัน
ย่านแต่หมาตัวนี้
เอาไปเลี้ยงได้บ่เรื่องใด
หือ ผู้ใดสิเลี้ยง
โอ้แล้วนอกจากมาวิน
เออ
มาวิน
อืม
บ่
เพิ่นบ่เลี้ยงนกเพิ่นเลี้ยงแต่เด็ก
นั่นน่ะ
แม่นอยู่บ่
ถ้าว่าคล้ายๆก็ว่า
อืม
มันมันเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าหรือหรือบ่
แม่นครับผมท่านผู้ชม
นั่นแหมมันบินบ่ได้นั่น
ปกติ
อืม
มันกำลังสิหัดบิน
นี่เพิ่นบาดเจ็บบ่
คิดว่าตกลงมา
นี่จังได
คิดว่ามันตกลงมามันล้มแหมยายวิน
นำต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวจิบ่จิบินไปหาไปไปหาปูบ่เรื่องใด
โอ้ยบ่สิย่างมาบ่เห็นเลย
มันหันมันนำบ่เห็นเนาะ
น้ำบ่เหยียบมัน
บัดนี้นี่อันหาออกมาจังมาเห็น
นึกว่าพ่อเฮ็ดเป็นหมู่
บ่
อืม
แสดงว่าตกออกจากห้างเพราะว่าบินบ่ทันได้แหม
เป็นตาเหลือโตนมันอยู่เด่น
อืม
ไปไม่รู้ ผมก็
ลุงมาเอาไป
เจอนก
ไม่รู้จักชื่อนกว่าเป็นนก
เลี้ยงบ่
ฮะ
อะไร
เอาไปเลี้ยงบ่
ท่านผู้ชมจะเอาไปเลี้ยงบ่ สนใจบ่เจ้า อืม แต่ว่าเบิ้งเบิ้งปากมันก็จะไม่จิกอย่าง
ขี้ดินเหรอติ
ขี้ดินแหม
อืม
มันตัวน้อยเด้นั่น
ตัวน้อยเนาะ
มันมันบินมาทันได้แข็ง
อืม หากับปล่อยธรรมชาติอะล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปของมันเองก็ได้
ปล่อยธรรมชาติเดี๋ยวเขาจะไปของเขาเอง
เดี๋ยวเพิ่นก็สิไปของเพิ่นเอง
นึกว่าหมองห้อยนี่เขามาแทะอย่างคือจังคนมาถางเอาเบิ้งลงเบิ้งเหล็กอย่างบ่
โอ้ยอิหยังคือถางหลายแท้แม่นเบิดเดินทางน่ะก็ถาง
นี่ไหม พอมันมีคนห้อยห้อยมาถางเลยท่านผู้ชมนึกว่าเขาถางเอาเหล็กเอาอย่างบ่เลยเขาก็บ่ฮู้หรือว่าเขาถางเอาขี่ยางเขาก็บ่ฮู้มันบ่แม่นต้นยางนี่ อ่า
เออเขาถากอีหยัง
เขาบ่ฮู้กันน่ะ
คันว่าถากเปลือกไปเคี่ยวมันต้นมันบ่แม่นต้น
แบบว่าห้างมันอยู่ไส
บ่รู้เมื่อคืนมันล่มแหม
อ๋อมันล่มแห้ง ท่านผู้ชมก็ตก
แต่ว่าทางนั้นก็ห้อยคนถากเดะ
เห็นบ่
เออเขาถากไปเฮ็ดหยังก็บ่จัก
พอนก
นั่นต้นนั้นก็ถากต้นพู้นก็ถาก
นกแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะอยู่อยู่ในโพรงเนาะ
แม่น เออแต่ละนี่นะเขาเจ้าถากเลย
ก็มาหากระถากบ่
เออพู้นทางพู้นก็ถาก
ถากว่าสิมาเอาไว้บ่เรื่องใด อยู่เขาจะมาตัดบ่เรื่องใดเขาก็บ่ฮู้ เป็นห้อยมาถากท่านผู้ชม
นึกว่าน้องน้ำพ้อเห็ดหมู่ใหญ่เอิ้น
อืม นะครับ นะ เบื้องข้างหลังไปท่านผู้ชมเนาะ ข้างหลังก็จะมีประมาณนี้แหละ นี่ครับ เบิดคล้ายเป็นหนึ่งสองสี่หนึ่งสามสี่ หรือหรือหนึ่งสองหนึ่งอะไรอ่ะ นี่ ใช่ไหม นี่ตรงนี้เลยให้ท่านผู้ชมดูนะ ใช่ไหม เลขอยากใหญ่ตรงเนี้ย ตรงตรงนี้ถ้าถ้าไม่หนึ่งก็สี่ตรงนี้ถ้าไม่สองก็สาม นะครับ นี่ให้ดูเลยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยไปเดี๋ยวเราเข้ามาส่องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันดับแรกผมก็ อาจจะไปกราบไปไหว้ก่อนเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้เจอนก เนาะเดี๋ยวนกมันก็ไปเองแหละท่านผู้ชม คือมันเป็นธรรมชาติของมัน เป็น
ตกออกจากทางเมื่อคืน
เดี๋ยวเพราะว่าถ้าเขาไปเลี้ยงมันไม่ได้เนาะท่านผู้ชมเพราะว่า
แม่น
ต้องให้ธรรมชาติเขาเห็นของเขาเอง
อืม
อ่าเดี๋ยวเขาจะ
เดี๋ยวจังว่าเดี๋ยวจังว่าก็แข็งเดี๋ยวมันก็แข็ง
แมนเดี๋ยวมันก็จะบินขึ้นไปเองมัน นะครับท่านผู้ชม
ย้านแต่หมามาเห็นก่อนล่ะเนาะ
นั่นแหละ
อืม
คันหมา
ภาวนาแต่ว่าอย่าให้หมาให้นี่มาเห็น อ่าไปแล้วมันเข้าไปในดงในป่าแล้ว
อืม
เข้าไปแล้วลูกนกนะคะ ลูกนก
ลูกนกนกเขาเอิ้นนกหัวขวนบ่วะ
ลูกนก ลูกนก
เพราะว่าเคยเห็นมันจ๋อปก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 นำต้นไม้อยู่
ไปโอเคครับ
ไป
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ะ
สวัสดีเอฟ
ทั้งสี่ช่องเลยนะคะ
ซี สวัสดีท่านทั้งสี่ช่องเลยนะครับ
วันนี้มันเอานะ
หืม
มันเอา
มันเอา
ฝนใหญ่จะมาอีกแล้ว
เออเมื่อตะกี้นะ นกกระปูด
อืม
เอาเอาไม่ใช่
โมเมน
นกหัวขวน
นก เออ
หัวหัวยังวะ
หัวหัวขวาน
เออคล้ายๆ
นกหัวขวาน
คล้ายๆ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นนกอะไร
เอาเขาเรียกยังไงเอาภาษากลาง นกหัวขวน
นกหัวขวานนั่นแหละ
ถูกต้องไหม
เออ
นกหัวขวาน
เออ
นะครับ
ไม่ใช่นกหัวขวนตัวใหญ่
<laughs> เออ เมื่อตะกี้
หัวขวานนั่นหัวขวานนั่นภาษาอีสาน
ให้ ให้ผมสันนิษฐานเนาะก็คือว่า
แกเปิดป่ะนี่แม่
เปิด
น่าจะเป็นการ ลมมันแรงอาจ
กอดจักอันนั้น
อืม
อาจจะออกมาจากโพรงหรือว่ามันพอดีไปเจอพายุมันตกลงมาอย่างเงี้ย
หรือว่าไปโดนงาไม้
เออไปโดน
กระแทกใส่บ่
ใช่
ก็บ่ฮู้
อาจจะเจ็บหรือว่าแต่ว่า ผมถ้าบอกไปรักษาไม่ไม่ต้องครับเดี๋ยวธรรมชาติเขาจะทำของเขาเอง
เขาจะบำบัดรักษา
เดี๋ยวบำบัดรักษาทำให้เขาแข็งแรงเองนะครับก็เดี๋ยวนี้
เออ
อาวิน
ครับ
คงไปไกลละ
รับเลขให้ข่อยแหน่
อาวิน ไว้คุณแล้วนะท่านคุณละ
เออมันเข้าไปในป่าล่ะ
สาธุเด้อปู่
เข้าไปทางนู้นแล้วน้ำ
สาธุ
อืม
งวดที่แล้วตัวไหนนะ
นี่เด้ อ
วันที่แล้วแปดสองเก้าหรือว่าแปดสองหก
เลขมันออก
ว่าเอาไฟออกก่อนอ่ะเขย่าไหม
ใน ได้บอกในคลิปอยู่ค่ะ
เลขมันออกคือหกสอง
หกสอง
โอเคนะครับน้องน้ำเป็นคนมาจุดนะครับ ก็เดี๋ยวงวดนี้มาขอต่อนะครับกับปู่ฤาษีตาไฟเพราะว่าอย่างตัวผมอย่างทางกาวินอย่างเนี่ยผมไม่ได้มานานแล้วเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยยากยากเวียกยากเงียน
เอ้า
อืม
นุ่มอาม
อะไรสิ่งหลายอย่าง
นานๆมาที
อืมอ้าว ก็รู้ๆกันอยู่นะ
อืม
อืม
ถ้าผมนานๆมาทีเลขมักจะเข้าแต่ว่าน้องน้ำมาจุดงวดที่แล้วแล้วเข้าแต่ถ้าผมมาเงี้ย
นุ่มอาม
เข้านะอาจจะเข้าเด้เพราะว่าทางที่เคยสังเกต เคยสังเกตที่ไปขอโชคขอลาภแต่ละพื้นที่เนาะแต่ละศาลอย่างนี้นะครับ
เอาน้ำมาเทียมตั้ง ตั้งนี้ก็ได้แน่
แต่ว่าเห็น เอฟ ซี มันว่า หนุ่มอาร์มทำไมไม่ พาเมียมาด้วย
หืม
อ๋อ
เออเขาหุ่นเขาอยากหูจัก
อืม
เอฟ ซีที่ติดตามใหม่ๆน่ะ
คือคือพูดง่ายๆไม่ได้พามาครับเคยอยากจะพาออกกล้องนะแต่เขาไม่ออก
อืม
เพราะว่าบางทีบอกว่าเป็น อยากอายเนี่ยบางบางทีโดนโดนจะออกเทียเนี่ยปูปูนานานๆถึงจะออกทีก็จะไปอยู่นะช่วงหนึ่งเนาะ
เออ
อืมปูไหน
มันมีหลายปู
<laughs> เอาก็ต้องพูดให้ เอฟ ซีเคลียร์นะคะ
โอเค
เดี๋ยวพอดีเขาอ๋อเมียอา
ปุ๊แรก เสือปุ๊
ปูนี่เอง ปูได้ล่ะ
อ๋อผู้ผู้นี่เอง
อันนี้ก็ที่ปุ๊ปุ๊น้ำไม่ใช่นะ
ปู
อันนั้นปุ๊น้ำเนี่ยต้องไปพันผ้าที่งานศพนั่นน่ะนั่นน่ะ
<laughs> เขาเขา
ต้องถามมาปูใด
เออเพราะมันซื้อมันคือกันนะซื้อไอ้หมูตั้งเพลินมันคือกัน อืม
มันก็สิรู้เนาะว่าพี่ปูปูใด
เออนะครับ ก็เพิ่นบางทีเพิ่นกับเขากล้องแน่บางทีเพิ่นเขาก็ให้ไอ้ปุ๊เคยไปเด้ไปผู้คุณหารน่ะดิกับที่ไปไหว้ปุ๊ไปมีหยังเวลาไป
เออปูคุณหารก็ไป
ใช่
บวงสรวงกันดิ
ปูอันนั้นก็ไปโอ้ยแม่น่ะไอ้แม่นาคก็ไป
ไม่น่ากลับไปเออปุ๊เขาก็ไป
อืมแต่แต่ว่าเป็นเป็นเป็นคนขี้อายคือคือลูกสาวเหรอครับคืออุ้งอายเหรอครับ
เป็นคน อาย
อุ้งอายก็เป็นคนขี้อายแต่ว่าเพิ่นก็ยังไปเข้ากล้องเพิ่นก็ยังกล้าเว้าอยู่
เขาอยู่ แมน
เพราะว่าลางเที่ย
แต่ว่าเขาว่าจังซี่เด้ว่าน้องน้ำเป็นแฟนกับหนุ่มอามบอกว่าซั่น
บางครั้ง
อืม
เคลียร์น่ะ
อืม
อ่ะเครียดไหมครับผม
น้องน้ำนี่เป็นอ่าก็มีศักดิ์เป็นเป็นน้อง
เป็นน้องน้องสาว
คันน้องน้ำมีลูกมีผัวก็ต้องพาพาลูกผัวเอิญโรงพยาบาลลุง
ลุง
เป็นมีศักดิ์เป็นลุงเพราะว่าเป็นลูกผู้พี่
อ้าวดูด่วนนะครับรีบด่วนนะครับเพราะว่ายังไม่เดี๋ยวนี้ยังมีศักดิ์เป็นพี่อยู่เนาะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นศักดิ์เป็นลุงนะครับเดี๋ยวนี้ยัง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 ว่างอยู่นะ
เพราะผมสิได้ซื้อปืนนี่จะกระบอกให้ไปหายิ่งเอานะครับ
เออนะครับอ้าว
น้องน้ำ
สนจงสนสนจงสนใจกระบอกมาเด้อนะครับอืม
จุดจุดยาสูบ
มากใช่ไหมมันบ่มีอย่างนี้
นี่เด็กกับไฟ
เพราะนามสกุลเดียวกันหมดนี่กันจันดวง
ดวงจันทร์
เอาวะ
อันนี้อีเกิง
อีกเรื่องเนี่ยดวงจันทร์กันหมดเลยนามสกุลนะดวงจันทร์กันหมดนะครับ
เป็นญาติพี่น้องกันเท่านั้นนะครับ
เรา เอฟ ซี เขาสงสัย
เป็นบ่ฮู้
เอาตรงๆว่าน้องน้ำเป็นแฟนน้องอาม
มันบ่ฮู้เพิ่นก็ถามละดีละละถามเขาก็เว้ารายละเอียด
ครับ
เหตุผลให้เพิ่นฟังความจริงเพิ่นฟังเพิ่นก็กระจ่าง
จ้าหนาซ่องไปแล้ว
นี่นะคะจุดบุหรี่ให้ปูนะ
ตัวทูบนี่เป็นสมัยเลี้ยวดีเนาะ
แม่
ไอ้ทูบตัวนี้ไหมมันจอยก็ยัง
มันมันบ่
มันก็จอยนะ
ถูกซี่เด่น
ทูบทูบกินบ่ยิ้มเออทูบคุณพี่ปะน้อมมันแม่แม่น
ก็หูอยู่แต่ว่ามันเป็นก็ยังคนกินบ่อิ่ม
อืม
ทูบมันน้อยโพด
อยากกินเอ็มมาอยู่น้ำหนุ่มอามเด้อพี่น้องเลย
เขาเรียกว่า
น้องอามสิพากินแกบ
แต่ถูกหอมเลยนี่
ถูกหุ่นนั่งแบบ
มันปะ
หุ่นดีได้
มันถ่วงมาถูกจอยกับจอยอีหลีแล้ว
ถ้าเป็นผู้ชายเกินว่าทูบทูบทรมานใจสาว
หุ่นทรมานบ่
มันทรมานอ่ะ
เอาเนาะ
มาบอกมากะเฮ้ยเอาวิ่งขึ้นยังเสียงหนกมันหอน
เสียงรถห้องบ่
นกนก
โอ้นกนกตัวที่เขาเห็นมองหันหลัง
ไม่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 
เสียงนกตัวนี้เสียงดังแบบนี้คือคือนก
แต่มันมันห้องเอินหาได้นี่หรือว่าไง
อาจจะแม่
เอาโอเคมาว่ากล่าวไว้ก่อนครับท่านผู้ชมอ่ะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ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 เด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาพร้อมด้วยเจ้าป้าเจ้าเขาเจ้าผู้ปู่ฤาษีตาไฟผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่ฤาษีตาไฟผู้มีความเมตตาผู้มีอิทธิฤทธิ์ของแก้วตาทิพย์มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลนุบามคนเดิมป้าต้อยคนมีเส้นพร้อมด้วยน้องน้ำชาแนลก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้มาขอเพิ่งบุญบารมีน้ำปู่ฤาษีตาไฟผู้มีความเมตตามื้อนี้ลูกหลานมาหาแนวทางมาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปกับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามขอเพิ่งบุญบารมีปู่ฤาษีตาไฟขอได้โปรดโปรดท้ายให้โชคให้ลาภเลขท้ายแล้ววันที่หนึ่งสามโตตรงๆของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้เนาะ
แม่น
นะครับหนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ได้สามโตตรงๆปังๆดังๆเปรียงปังด้วยเถินปู่สาธุสาธุ
ไอ้อาม ได้กดกล่องบ่
กดตัวนอกบ่กดจังได
กดอยู่แม่นบ่
อืม
กดส่วนบ่
กดสู่อัน
บ่แม่น
อาจจะต่ออยู่กัน
อ่ะ ก็ต้องเบิ่งนะครับบางเทียท้ายคลิปก็ลืมกดกล่องก็มี บางเทียถ้าถ้าผิดสังเกตว่าถ้าช่องใดเนี่ย ช่วงที่ว่าบ่ได้บ่ได้เห็นช่วงวายเนี่ยแม่นเด้อช่วงนั้นน่ะลืมกดกล่อง
เออ
เออ <laughs> น้องน้ำเพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นไปเบิ่งกล่องกัน เออ มันอยู่แล้วล่ะน้ำกดอยู่ ชัวร์
ห้องห้องไอ้ก็ไอ้อามบ่กด
คันโนกดอยู่ เออว่ากดเอฟซีบ่เห็น นี่เห็นหยังมานี่ที่จัดการมันกันน่ะ
อันอันอัน
เอาเอาเซียมซี่ให้น้องบาม
ผู้ผู้เพิ่นมาจอบเพิ่นว่าอั่นหนุ่มอามมาไลฟ์สดแล้วว่าซั่น
ว่าไง น่ะ
อืม
เพิ่นมาจอบเด้
เออ
แม่นแม่นแม่น
อืม
อ้าวเขาเจ้าจอบเบิ่ง
แต่ว่าเลขเนี่ยเห็น เห็นเป็นเลขเก้าได้เห็นบ่น่ะ
อยู่ไส
เลขเก้า
เออเลขเลขเก้า
อืมอยู่หม้องใหม่
เออ
เอาแมนเอาสิซะ
เลขเก้า
เลขประจำตัวปูคือหยังหัว
ตัวใด
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
อยู่หมองเอิ้กเพิ่นน่ะ
เอออยู่นะเออศูนย์สามแมนแมน
เลขประจำตัวปูเด้เท่าที่เห็นมาเลยคือเป็นศูนย์สาม
เออ อืม
ถ้าเบิ่งยังซี่เนี่ย สามมันต้องเบิ่งไล่เอียงข้างอีกต้องกลับกล่อง
อืม
ศูนย์สาม
หัวตัวนี้กลับหัวมึง
อืม
ถ้าเบิ่งนี่อยู่นี่ก็จะเป็น
นึกว่าสิได้ตีลังกา
บ่แม่น ถ้าบ่ศูนย์สามกับเก้าสาม
อือฮึ
เออมันเบิ่งคือจังหัวนะรู้เหรอ
อยู่หม้อง เอิกหม้องนี่น่ะหม้องแปรรูปประคำเพิ่นแหม
แม่หมองอึ้งอ่ะ แมนแมนแมนนั่นน่ะ
เออ คันน้องหันเห็นอยู่
อ่ะ
โอ้เลขประจำตัวเพิ่นศูนย์สามว่าติ
โดนโดนมาหาปูเทีย
อืม
ก็ต้องมาเขย่าให้เบิ่ง ผมสิเขย่าเซียมซี่นะครับโดนโดนมาหาปูเทีย
เขาเอิ้นเขย่าบ่
กับเขย่าเขย่า
เขย่า
อืม
อ่ะเขย่าแล้วครับ
อืม
เอาเขย่าไอ้เบิ้งกันดิ ถือว่าดิ
คิดเอาเด้อบัด
<laughs> เอาเอารถเอาดีๆจัดไปนะปูเอ้ยหนึ่งตุลาคมนี่แหละปู หัว
อืม
หมายเลข
คือสีเลี้ยวแทบแบบนี้นี่มานี่จึ๊บ
อืม
เห็นบ่ได้พ้อโดน
ห้าครับ
หมายเลขห้านะครับหมายแรก
หมายเลขห้านะคะ
แต่เป็นพระต้องรอดหวังเลยวะ
หมายแรกหมายเลขห้า
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ
ห้าครับ
<laughs> สไตล์พอต้องแล
เนี่ย
โอ้พอต้องแลเป็นมักสายเดียวเนาะ
เป็นมักสายเดียวถ้าบอกว่าเอ้ยทำไมหนุ่มอาร์มทำไมพ่อตองแหลไม่เห็นมามามาร่วมเลย
ไปผู้เดียว อืม
อืม
เพิ่นมักสายเดียวครับ
อืม
หืมสายเดียวเคลียร์
เออ ฮะ
สายเดียวแบบใด
อ๋อ มันเป็นสายเดียวบังหัน
เออ
ฉายเดียว
เออ
โอเค
เออ
เออ
เข้าใจตรงกันด้วย เฮีย
อืม
ช่วงนี้เดียว เบ้าเขียดกับพ่อเบ้าเขียด
เออ
เราอยากติดสาว
ติดสาว ติดสาว
เออ
สาวทั้งทั้งมีเทียนไหม
อืม
แม่นมื้อนั้นเห็นกับรถจักรยานจอดอยู่หั่น
ทั้งคุณไหม ก็เลยเมื่อวานขามาอยู่
อืม
อืม
เอาเขียด โอ้ยแม่งกินหอลูกพี่ยักแห้งเลย
อืม
เออ
เอ้ยก็กินหอลูกพี่คือประมาหาลูกพี่ก็เลยบางที
เออ
เออ
โอ้ยมักสาวเพิ่นอยู่อยู่นั่นเออก็เลยบ่ได้มาติด
อืมติดสาว
เพิ่นเพิ่นงามแม่เพิ่นหล่อถ้าข่อยข่อยก็ลงเพิ่นบ่ดิเออกายกายหลงอะไรเองได้ล่ะก็อยู่
เออ
สาวสาวร้านเสริมสวยกับผู้งามตัวเนาะ
หันล่ะ แม่น
อืม
อ่ะไม่แหลกพันไปไม่แหลกหา
หมายเลขห้านะครับหมายแรก
ว่ามันจำมามาแบบว่าพื้นบ่เขียนดิ อืมอ่ะ หมายที่สองเด้อ นั่น
หมายที่สอง
ถูกต้อง หมายเลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ดนะครับ
เจ็ดนะครับห้าเจ็ดอ้าวบ้านเนี่ยนะ
หมายเลขเจ็ด
ห้าเจ็ด
ครับงวดนี้เด้อ
ห้า
อย่าลืมนะครับ เจ็ดก็มีพี่น้องกันเด้
เอาโรงเรียนเขาปะ
โรงเรียนเขา
โอเคโรงเรียนเขา
เออ
เอ้า แหงก็นี่ เห็นปะ
อืม
ตัวเดิม
แหงก็คือตองนะ
เออเอาตอง
เออตองแหง
ตองแหง
สองโอ้ยตองเจ็ดตองแห่ง
ห้าเจ็ดเจ็ด
หรือห้าหนึ่งหนึ่ง
อู้เลขนี่งามเลย
ห้าเจ็ดเจ็ด
เลขนี่ว่าได้เห็นโดนนะขนาดเลขมันออกของหกสองมันยังออกมันปะ
เนี่ย
แมน
เออ
นับภาษายังหาเจ็ดเจ็ด
หรือเจ็ดเจ็ดห้าก็ได้นะครับ
เออ
เป็นไปได้
เอาสิ เอาโรงเรียนมาโรงเรียนเข้าหน่อย
เจ็ดเจ็ดห้าหรือหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหรือห้าเจ็ดเจ็ดเป็นไปได้ทั้งนั้นครับเพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกัน
เลขก็คือห้าเจ็ดเจ็ดแต่ทางโรงเรียนมาเป็นก็คือห้าหนึ่งเจ็ด
อืม
แมน
เป็น
หรือห้าหนึ่งหนึ่ง
เป็นไปได้
อ่ะโอเค
ครับผมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เอา มันมาแล้ว
อุ้ย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้โหเฮ้ย
เตรียมโดดอย่างเดียวเลย
อวิน
เออ
ทางนี้อีหยังล่ะหมา
เจ้าทิน
เจ้าทินเขามาเขามาสามตัวเลย
เจ้าทินมา
ว้าเรียกไอ้ไรสับลาพุ่นนะ
เอออย่างมันมาเห็นนกไอ้อามนกไปฮอดไสแล้ว
เออยันมาเห็นนกนั่น
นกเขาป้าไปแล้ว
นกเขาป้าไปแล้วนกเขาป้าไปแล้ว
บ่เห็นดอกว่าถ้าเขาจะบอกแห้งเขาจะได้ยินว่า
เออมันสิได้ยินเออเออ
มีนกพิการอยู่นี่
นั่นมันเหลียวเบิ่งแล้ว
มึงหยุด
เออ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เออ
มูจะเข้ามาเสวะนี่
เออ
ฮะ
เป็น
ปาดเบิ่งหน้าตามันเนี่ยเบิ่งเบิ่งหน้าตา
เป็นสุนัขนะครับท่านผู้ชม เออเป็น
มึงหูจักคำว่าเสบ่
สามโตคนยางมาก
อืมเขาอีหลีสามตัว
หืมเขาสามโต
เขาแท้
เออ
เขาสาม
เขา
หมามา
โตแท้
แท้
สามโต
เลย
สามตัว
เออ
เออ
ท่านผู้ชม หมามาสามโต
ที่ว่าเขาสามตัวใช่ป่ะนุ่มบาง
มันแหลมมาตั้งแต่
มึงสิหูจักคำว่าเสวะ
ไปเรียวเซียมซี่มา อืม
ฮะ
มันมาสามตัวเขาสามตัว
เนอะ
มันพากันมาแต่
โอ้มันเบี้ยงสายลายมาเลยกันอาวินแสดงว่ามันสิ
เออ
ตั้งหน้ามาเลยแหม่นึกว่าสีมานี่แหม่
มาโจม แสดงว่ามันสิมาโจมตีเฮาโดยตรงเลยนี่
โอ้
นี่ล่ะไอ้อาม
ไอ้สอง
อืม
เออ
ไอ้อาม
ฮะ
คือจังอัน ช่องปะต้อยเพิ่นทวงที่ว่าเพิ่นเห็นโตแล่นไหม
อ๋อ
อามมามาแล้วมามาแล้วไหม
ว่าไอ้ไอ้ทั้งพี่กับเรียนทั้งพี่แล้ว
เออเห็นบ่เพิ่นทวงเห็นบ่แต่ผู้ชมเมืองเพิ่นทวงแต่หมามาซื่อมาแล้วเพิ่นยังว่าจังซี่อยู่เพิ่นบ่ว่าอั่นโอ้หมามาแต่ไสจังซี่เด้
เออ เออ ไอ้คำว่ามาแล้วก็ตกใจดิก็ตกใจดิ
นางน้ำกำลังสีแลนลุกแลนด้วย
เมื่อไหวดิครับท่านผู้ชมแบบนี้
เออ
บ่ดีอยู่มันนั่นบ่แม่นในดงในป่าเนาะ
อืม
เฮ้ย
น่ะ
เฮาพร้อม
นั่น เจ้าทินเด้
เจ้าทินเขาท่านผู้ชม
เออเขาสามโตแท้หาเจ็ดเจ็ด
เบื้องหัน เลข ซี เอ็ม ซี ได้มาห้าเจ็ดเจ็ดนะครับเดี๋ยวคอยดูเลขทูปเนาะ เลขทูปจะได้ตัวไหนก็มาดูกัน
เอ้า ว่าไงเลย
เอ้า เห็นเลขเก้าให้มันเลขทูบ
มีเก่า
เลขทูบมีเก้า มีเก้ามีศูนย์นะครับ เอายาสูบติดจุดให้เพิ่นเป็นเป็นของคุณป่า
แม่นอยู่
ป้าสบาย
อ่า ป่าสวัยนะครับ
แต่ว่าใกล้เบิดแล้วล่ะ
ยายสวัยแพงก้อม
เอ่ออันนี้เป็น
อืมนี่ซองสุดท้าย
เป็นซองสุดท้ายที่ป้าสวัย
ป้าสวัยแพงก้อมนะครับที่
อืม
ซื้อไว้หยังกว่านามสกุลเพิ่น
ส่งแพงก้อม
เออ
อ๋อที่ส่งบุหรี่มาให้
อ่าที่ส่ง รีบูนะครับ
บุรีบุรี
มาให้
บุบุรียาซอง
เออยาซองมาให้ เพื่อจะที่จะมาสุดจุดตามศาลต่างๆเนาะให้เปิ้ลได้ดูได้ยังเนาะผู้เฒ่าผู้
ครับ อ่า
แม่น
แก่ผู้ทั้งหลายนะครับผม
ครับ
นะครับอาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็
ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะไปดูเอากล้องเนี้ยไปดูเลขธูป แล้วก็ดูตามจุดต่างๆ บางทีท่านผู้ชมหลายๆท่าน ซึ่งอยากดูตามจุดตรงนั้นนั้นไม่ว่าเพราะเพื่อนเคยมีโชคเคยส่องตรงนั้นเคยได้โชคบ้าง
แม่
คือคือหลักๆเลยก็คือเลข เซียมซี กับเลขธูปพอหลักๆนะแต่ว่าหลายๆท่านนี่เขาอยากจะส่องตามจุดตรงนั้น
แม่นค่ะ
เพราะว่า
อ่า
ปู่ฤาษีตาไฟโด่งดังมาจากเลขหยักไย่นะข้างหลังเนี่ยมีมีอยู่มีเลขอยู่
อยากใยใยใยแมงมุม
เห็นไป
ฮะ
อยากใยใยแมงมุม
อ๋อเลขใยแมงมุม เลขหยักไย่
เออ
นะครับ ไม่ใช่หยักย่ายนะ อ่าเลขหยักไย่นะครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นโด่งดังมาจากหมอนี้
อยากใหญ่เนาะค่ะ แม่น
แม่น
ปู่ฤาษีตาไฟ
แต่ว่าคันเพิ่นให้นี่เห็นเลยเดะ
อีดีเอ้า
อืมเห็นเป็นโตเลย
ช่วงนั้นเนาะสามตัวตรงเขาตลอดเนาะ
อืม
เออ
สามตัวเนี่ยสองตัวเนี่ยสามตัวเนี่ย
อืม
ช่วงนั้นเนี่ย เอฟ ซี เพิ่นถือกันโอ้เลยเนี่ยละนาดได้เลย
แม่น
อืม
ถึงได้มีเงินมาเฮ็ดศาลในเพิ่นใหม่
แม่น
ช่วงนั้นโอ้คักคักเลยครับท่านผู้ชม
แต่ว่าแปลกเนาะศาลแหมเฮ็ดมื้อเดียวมุงมื้อเดียวแล้วแหม
อืมแล้วก็ต้องก็ต้องขอบบุญขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี ที่หลายท่านนะที่เป็น
ทุกคน แม่น
โอนเงินผ่าน
บัดทีนี้
บ่แม่นต่อไปก็คือปู่พญาเต่าแหละที่ที่
ทางช่องมาวินกับช่องน้องวาม
สังเกต
เฮ็ดนั่นล่ะ
เออ
เบิ่งเด้อคนมากราบไหว้หลาย ว่าหลังคาก็บ่รั่วแล้ว
แม่น
อ่า
มันแม่นฝนตกก็มาได้
แต่เป็นเป็นหุบมีคนมากล่าวไว้แล้วเนาะเออเป็นหุบหุบ
แม่น
นะครับอ่ะน้องน้ำ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าเลขทูบได้ตัวไหนเนาะไปโอเคได้ไหมเนาะ
โอเคครับ
ไปโอเคครับ
ไปค่ะ
ไปนะครับ
นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เลขทูบครับผม ได้มากครับ ได้มากเก้าร้อยท่านผู้ชม เก้าศูนย์ศูนย์หรือหกศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หกครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปตรงกลางกำลังส่องดู
ครับผม ได้แล้ววิน
อ้าวเลขคือได้เก้าร้อยอ่ะ
ได้เก้าร้อย
ขอพันหนึ่งว่าไงสมมติ
ปูเพิ่นมาให้พันหนึ่งบดี
ได้เก้าร้อยเลขธูปเก้าร้อยนะ
อืม ได้เก้าศูนย์ศูนย์ครับผมท่านผู้ชมนะผมพาจะไปส่อง
เก้าศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์
พาไปส่องดู ดูดูจุดข้างหลังเหมือนเดิมเนาะครั้งที่เมื่อกี้ก็ได้ อ่าครั้งแรกช่วงแรกๆก็ได้พาไปส่องนิดนึงอ่า นี่นะครับ ว่าตรงนี้ไม่มีนะท่านผู้ชม ไม่มีนะมีแต่จุดนี้จุดเดียว อ่า นี่ตรงนี้เลย แล้วแต่ท่านผู้ชมจะมุมมองเป็นแบบไหนนะขึ้นอยู่กับทุกๆท่านนะครับการมุมมองมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เรามองเป็นแบบนี้เรามองเป็นแบบนั้นนะครับท่านผู้ชม นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อ่าก็ขอให้โชคดีครับ นี่ โอเคท่านผู้ชม ตอนรับนี่ประหมดแถวๆนี้ ตอนแถวๆนี้ไม่ค่อยมีมันจะมีเป็นเลขเป็นอะไรเงี้ย นี่นะท่านผู้ชม ตรงนี้จะมีที่หนึ่ง นะครับ อืมโอ้เหยียบอย่างนอกที่นี่ นี่ท่านผู้ชม
ตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ตรงจุดตรงนี้เลยผมก็
การรับชมนะครับ
สองห้าหนึ่งหรือแปดห้าหนึ่ง
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขธูปกับปู่ฤาษีตาไฟเพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะเนาะ
นะครับ
เก้าศูนย์ศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเก้าศูนย์
ตรงนี้ใครดูออก
องค์ปู่ฤาษี
ประมาณนี้เลยครับผม ไป นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชมเนาะ อ่า ปู่ฤาษีตาไฟ แต่ว่านกนกนกหัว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 ขวาน ไม่เห็นแล้วนะครับน่าจะไปแล้วแหละพุ่นหมาสามตัวท่านผู้ชม เห็นมาที่คอยว่าเขาเห็นมันมาแล้ว มันมาอีกแล้วมันมาเป็นกองทัพเลย อ่า เฮ้ยมันหยุด หยุดตรงนี้ มึงเข้าใจไหม อืม ซุ่มสูนี่หูเขาว่าหูจะก็มาเสวะนี่ฮะ ไปอยู่นี่ได้เลย
เอาว่าผมบอกก็หมาหูเรียงเลย
ทาเลขทาให้เลขเขาสามตัวตรงตรงกลับบ้านตรงนี้ไป
ว่ามีคำโต้แย้งเลยน้องหมา
กลับอีหลี
ไปเลย
ไปอาลาด เออ
น้องหมาเป็นไห้นะ
ให้ต้องอย่ามันมากัด เออ
ว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
นะครับท่านผู้ชม
บ่หยอกบ่หัว
เจ้านกไปใส่แล้วนกไม่อยู่นะท่านผู้ชม
หาเหรียญหา
นกไม่เห็นแล้วนกอาจจะไปละเออเมื่อกี้อยู่ตรงนี้แหละ นะครับท่านผู้ชมก็ จะเป็นประมาณนี้แหละเพราะว่า ไล่มาไปแล้ว เออนะครับเอาแค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็ เพราะว่าแต่ยุโดนโดนไปเนี่ยยุงมันหลายยุงมันเยอะนะครับด้านหลังผม ด้านหลังผมก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นเป็นบ่อน้ำนะครับเป็นบ่อน้ำเพราะกลางๆเห็นปลาดินๆอยู่ด้วย ช่วงนี้น้ำท่วมนะครับก็ ทางทางจังหวัดเชียงรายนะครับก็ ก็ขอเอาใจช่วยด้วยนะครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับเพราะว่าบางทีก็ถ้าผมได้มีโอกาสไปอาจจะ ได้ได้ไปเนาะท่านผู้ชมไม่แน่ครับผมนะครับแต่ว่าช่วงนี้กำลังยุ่งๆทางบ้านอยู่ นะครับก็เลยได้ส่งกำลังใจไปไปทางที่จังหวัดเชียงรายที่ว่าน้ำท่วมกันนะครับผมนะชมวันนี้ก็ หนุ่มอาร์มคนเดิมทางช่องมาวินชาแนลป้าต่อยคุณมีเซนต์นะครับแล้วก็น้องน้ำชาแนลนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับศาลปู่ฤาษีตาไฟนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมโชคดีครับสวัสดีครับ